ตบแบบว่าตลกแบบว่าเขา
ตลกตีเฮียตบกูก็ขำ
จะตบแบบ
จะไปเสิร์ฟ
ไงไม่เจ็บ
นิดนึงครับ
ไม่ตบ
อันนี้ตบจริงไม่จริงพ่อ
ไม่จริงไม่จริงน้อง
ไม่จริงพี่
ลองไหมล่ะ
จริง
ลอง
ไม่จริงไม่จริง เอาจริงนะคนที่โดนตบจริงอ่ะคือซวย
จริงเหรอ
พี่เป๊กตบไม่จริงพี่หลายๆคนชอบถามผมว่าหัวพี่แอนอ่ะไม่ระเบิดระเบ้อไปหมดแล้วมึงเชื่อกูสิผมมี step เวลาเขาจะเดี๋ยวเขาดู
นี่คือถ้าเกิดว่าเวลาเราไลฟ์อย่างเงี้ยกูไม่มีสิทธิ์ได้ดูโทรศัพท์กูเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่ระแวงอ่ะ
ไม่ใช่ระแวงกูเชี่ยก็มีทุนลงทุนอยู่ในนั้น
อ๋อ ใช่ไหม
คือตัดขาดไปเลย
เหรอโอ้โหลำบากอันนี้
4 ชั่วโมงนะพี่
เอาสี่เครื่องได้แบบมีนะเครื่องเก่ามี
แก้วแบบพี่เป๊ก
มัน ล็อกอิน
แก้วแบบที่พี่เป๊กถือมีฝาปิดไหม
มีสิหนูเอาฝามาดูหน่อยลูก นี่ฝาดูท่อมาจากไหนก็ได้ค่ะสวยๆนี่ต้องอย่างนี้พี่แมน
อันนี้สีขาวมีในสต็อกนะ
เฮ้ยมีนะอันนี้นะสวยวับเลยนะ
ในสต็อกนะ
ก็คือเป็นลายเดียวลายเดียวของพี่เป๊กดูนะ
อันนี้สีเทา
นี่ครับคนหน้าตาดีเขาใช้สีเทาคนหน้าตาดีใช้สีเทา
ยังไม่ได้เซ็นเลย
ต้องเซ็นต้องเซ็น
ต้องเซ็นด้วยพ่อต้องเซ็นให้ด้วย
ใครกดแก้วอ่ะพี่เป๊กเซ็นให้ด้วยนะหรือถ้าใครอยากให้พี่เป๊กเซ็นอ่ะ
ตอนนี้ขายน้อยกว่าเส้นหมี่คุกนี้ตอนนี้
อะไรอ่ะ
เนี่ยชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
ได้อยู่300,000แล้ว
338,950
ไม่เป็นไรคืนนี้ยาวไป
ยาวไป
ยาวอันนี้อะไรครับเนี่ยกาแฟ
มึงมองน้ำส้มไอ้เหี้ยน้ำส้มมันนู้น
สีเรศอยากให้ลองไหมครับอ่ะพี่แมนมา
สีแรกมันไม่มีอันนี้
กาแฟเป็นสีส้มได้ด้วยเหรอ
อ๋อนี่ก็
ใส่วิตซีไงอ่ะพี่ลองชิมดูอันนี้แก้วพี่เป๊กชิมได้
ไม่ใช่
ชิมนิดเดียวอ่ะจิบอ่ะ
ได้
เอาลิ้นแตะๆเอาพี่อ่ะ
ครับ
พี่ย่าเหรอสวัสดีครับพี่ย่า พี่ย่าวิดีโอคอลเข้ามาเลย
ได้ไหม
เอาเหรออ๋อ
เอาไม่จริงๆจริงๆอ่ะคือต้องให้พี่ย่าพักจริงๆนะครับน้องๆครับ
พักเอาเลยไหม
เวลาล้างแก้วลายเซ็นจะหายไหมกดก่อนค่ะ
หนูลูก ของพี่เนี่ยรุ่นแรกพี่เนี่ยรุ่นแรกลูกล้างทุกคืนเคยเห็นพี่หยุดดื่มไหมลูกล้างทุกคืนยังอยู่เลยเนี่ยอ่ะดู
หอม
กดยัง
หอม
กดสิ
อะไรพ่อ
กาแฟไง
แล้วก็
หอม
หวานแต่
หวานจากย่าหวาน
หวานมันกลมกล่อม
จำขึ้นใจเลยย่าหวานเนี่ย
คือสัมผัสแรกเนี่ยเหมือน
เอาจ่ายตังค์ด้วยน้อง
จ่ายตังค์พ่อไม่ตบเลยเข้ามาให้ตบเนี่ย
อย่าเพิ่งที่เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวพี่ได้โดนแน่ครับผม
วันนั้นน้องอะไรนะน้องชื่ออะไรอ่ะ
พี่
น้องบิ๊ก
น้องบิ๊ก
ขายเซรั่มมือหลุดไปชิบหายลืมนึกว่าน้องนึกว่ามึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยหัวความเลยไม่แล้วออกนานนะรู้ปะอะไรผมมาเดินไป พี่ขอโทษจริงๆนะพี่ดึงไม่ทันบอกไม่เป็นไรพี่ผมชอบผมมาเพื่อสิ่งนี้ไอ้มึงนี่แปลกคนนะเฮ้ย
อร่อยมากครับอร่อยมากจะหมดแล้ว กินหมดเลยได้ไหม
ได้สิ
ได้เลยพี่ปกติ
กาแฟอร่อยหอมละมุนค่ะกดค่ะ
กดเลยกดเลย
195 บาทครับจาก390 บาท
ชงคลอโรฟิลให้ดูหน่อย
จริง
ๆมี30ซอง
ใช่จริงๆวันนี้รู้สึกใจหายมากเลยนะครับ
ทำไมจ๊ะ
ทำไมวะ
ปกติผมกินกาแฟสีเล่แต่ต้องมีพี่อ้นนั่งอยู่ข้าง แต่ว่า
ไม่ขาดอะไรไปอย่าง
ใช่ขาดจริงขาดคู่ชงผมมาก
กูอย่าแยกไลฟ์ดีกว่าไอ้เหี้ยรวมกันนะ
รวมๆกันใช่ไหมพ่อ
พี่สาวสุดที่รักผมหายไปแต่ผมมั่นใจว่าลุงเอดูอยู่
มึงไม่เอา
ไปไหนหมด
ไม่เอาเฮ้ยไม่เอาเอโกรมาขายด้วยวะ
อยู่ไหนอะ
เอาอะไรนะคะ
เอโกร มีไหมมีไหมของพี่เอพี่เอ
ขายแม่งหมดทุกอย่างตอนนี้
ของพี่เออนันต์บุญนัก
มีอะไร
โอ้ยอดขึ้นอยู่นะว่าไม่ได้นะมันก็มาเรื่อยๆนะ
วันนี้ หลายสินค้าหน่อย
ไม่มี
ไหนไหน ไหน
โคลลาเจน
พี่อ้นตีนกาให้ดูหน่อยครับพี่อ้น
สมบูรณ์
เอ้ยอ้นไม่ได้ทิ้งเอโกไว้เลยเหรออ้น
พี่อ้นตีนกาเก่งมาก พี่อ้นตีนกาเก่งมาก
สักกระป๋องก็ไม่มีเอากลับบ้านหมดเลยอ้นเคี้ยวชิบหายเลย
เอ้า พี่เขาไม่ได้เคี่ยวเพราะปกติเข้ามาทีก็มาแค่7 กระปุกเองนะ
เหรอ
จริงเขาตั้งแค่นั้นผมก็งงมากเขาขายแค่นี้จริง
เอามาแค่แบบว่าวางเป็นโปร
ๆ
แล้วก็เก็บกลับ
โอ้ยอด
อยู่กับพี่ย่า
อ๋อ
ไม่อยู่
ขอบคุณมากเลยนะที่กดตะกร้านะ
กับธัญญาต้องอยู่ที่บ้านนี่แหละ
กดยืนยันออเดอร์ด้วยนะ
ไอ้หนูส่งคนลงไปดูสิลูกว่าไอ้
กดกาแฟแล้วค่ะขอบคุณจ้า
นี่
แก้วตะกร้า10 ฝาอะไรวะ อ่านไม่ทัน
อะไรนะ และแก้วตะกร้าที่มีฝาปิด
เหรอพี่อ่านทันเหรอ
อันนี้
นี่
ใช่
ใช่ไหม
กะอ่ะ
เอ้ยบอลมันเริ่มแล้วนี่หว่าชิบหาย
ในละ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ทุ่มครึ่งพ่อเชียร์ใคร
พี่ไม่ได้เล่นบอล
ไม่เล่นบอล
มึงจะดูไหมกูเปิดให้
ดูไหมดูไหม
เปิดไว้พ่อ
เอ้ย
อยู่ในกระเป๋าเจเล้งพี่ย่า
เอารีโมทเปิดทีวีหน่อย รีโมทเปิดทีวี
อยู่ในกระเป๋าเจเล้งพี่ย่า
บอกเจเล้งคืออะไรวะ
กระเป๋าเจเล้งอะครับกระเป๋าผ้าเจเล้งชื่อเจเล้งเคยเห็นกระเป๋าเจเล้งไหม
ไอ้เปิดบอลนี่
อ่ะจะ400,000แล้ว
ชั่วโมงครึ่งจากนี้ไปอาจจะคนน้อยหน่อยนะเพราะว่า
เนาะ
คนดูบอล
เนาะ
คนไปดูบอลกัน
โหนโลก
พ่อก็อย่าไปเปิดทางสิ
ไม่ ไม่รู้ใครเตะวันนี้ไม่รู้ใครเตะอย่างเงี้ย
ไม่ คือจริง
ท็อป สองแก้วแล้วรีบเข้ามา
จริงๆผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถดู
สวัสดีครับคุณท็อป
สองแก้วก่อน
บอลไปด้วยแล้วก็ดูไลฟ์ไปด้วยได้นะครับ
สองแก้วก่อนแล้วรีบเข้ามา
ใช่ไหม
โอ้ยดังเถื่อน
จริงๆ คือจะเปิดบอลไปด้วยแล้วก็ดูไลฟ์ไปด้วยก็ไม่ติดนะครับ
ใช่ไหม
บอล
ช่องไหนอะ
นั่นแหละปัญหา ช่อง TikTok ใช่ค่ะถูกต้องบอลต้องดูช่อง TikTok เท่านั้น
TikTok
เอาช่อง TikTok จ้
นะคะ
World everyone in the
า
ก็ ดูไลฟ์อะ
ไม่ได้ไปไหนเลยนั่ง TikTok เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย
อยู่ TikTok
จริงๆ
ผมชอบตรงนี้ไม่ดูบอลค่ะจะดูไลฟ์
เดี๋ยวส่งมามาเฟียมาให้เลย
กระดิ่งไปไหนกระดิ่งไปไหน
กระดิ่งอยู่นี่
อ๋อ ไม่
ดูช่อง TikTok ดูช่อง
ได้ยินเสียงกระดิ่งแปลก
ขอโปรบะหมี่หน่อยครับเป็นโปรมันเป็นโปรอยู่แล้วใช่ไหมปกติซองละ39
TikTok
บาท
ถ้ากดได้ถูกกว่านี้บอกหน่อยครับ
ดีเสียง
รักพ่อไม่เปลี่ยนแปลงอยากได้ลายเซ็นแก้วอยากได้ลายเซ็นที่แก้วต้องทำยังไงกดตะกร้าขาสาว
คือจริงๆแล้วจริงๆไม่คือรักพ่อนี่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าคุณจะใช้แปลงเดิมไม่ได้
เฮ้ย
จะหลุดเดี๋ยวจะลอยเดี๋ยวจะลอยเดี๋ยวลอยเดี๋ยวลอย
เดี๋ยวลอยเหรอเดี๋ยวพิวเหรอ
โอ้โหพี่โยกนิดนึงก็หลุดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยขอขายเสื้อเหมือนเดิมชอบมากพี่ไปดูขอนะตัวนี้ฟรี
เขาห้ามเต้นเขาห้ามเต้น
ให้ดูเถอะ
ดูไลฟ์จากซิดนีย์ดูไลฟ์จากซิดนีย์ขอบคุณจ้า
เขาดูตัว
เฮ้ยวิตามินแรง
ดูทุกวัน
ปิดดีกว่าปิดดีกว่า
อ่ะทุกคน
ใช่ไหม
วิตามินแรงไปนะ
วิตามิน
ได้พี่เข็มพี่นอนเล่นก็ได้นอนนั่นน่ะผมชอบ
วิตามินแรงมากทุกคน กินวิซีไปหนักมากไม่นอนแล้ววันนี้กาแฟ
สองคนล่างเหมือนพี่น้องกันเลย
ใครเธอกับเธอ
สองคนข้างล่างเหมือนพี่น้องกันเลย
อ๋อมีหนวดเหมือนกัน
อุ้ย แอนถ้าเป็นพี่พี่เสียใจมาก
ไม่
อีดอก
นี่เขาวิ่งมา3 วันแล้วนะเลิกวิ่งเชื่อเข็ม
อันนี้แอนดรูครับนี่ Android
ของดีๆให้กูเท่านั้นแหละ
อันนี้ iOS
<laughs> ไม่เป็นไร
ไอ้ที่บอกเนี่ยกูบอกให้มันเปลี่ยนฐานทางบ้าน
พี่แมนขายบะหมี่อยู่ไหม
ใช่
ขอตัวอย่างตะกร้า10ครับตะกร้า10 อยู่ไหนลูก
แล้ววันนี้มีไหม
วันนี้ไม่มีจ้ะ
อันนี้ 5ไหม 5ไหม
ตัวอย่างตะกร้า10ครับนี่คือเป็นแก้วชนิดเดียวกันแบบเดียวกันกับที่พี่เป๊กถืออยู่เนาะแต่ว่าพี่เป๊กถือสีดำใครอยากได้สีดำนะครับรออีก1 อาทิตย์
เท่าไหร่
540
549ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้โคเรจริงเหรอ
ผมไม่ได้ซื้อราคานี้
อันนี้มาจากไหน
โคเรคิงครับ
ตอนนี้สีดำมีเหรอ
ขายแก้วแล้ว
ใช่ขายแก้ว
โอเค
ช่วยขายแก้ว
พี่ซื้อราคาเต็มใช่ไหมครับนั่นใจล้วน
ใช่ 599
แล้วสีดำมีเหรอตอนนี้
ไม่มี
สีดำไม่มีแต่สีนี้
ๆไม่มี
รอ
มี
แต่ว่าผมว่าสีเทา
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์โดยประมาณ
ก็คลาสสิก
มีอันหนึ่ง
ถ้าวันนี้ซื้อพี่เป๊กจะเซ็นให้ไหม
เส้นครับ
ไม่
เซ็นทุกอัน
ไม่บอกแล้ว
บอกไปแล้ว
ไม่ถ้าใครอยากให้พี่เป๊ก
เส้น
เอ้ย
เซ็นอ่ะให้แบบ follow มาด้วย
ลงล่างสุด ลงล่างสุดเวลา
เอาอย่างนี้
แก้วเข็มดีกว่า
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบในส่วนลายเซ็นเองนะครับ
มึงไม่ต้องเซ็นให้เขาค่ะ
ไม่ใครที่จดไอ้ใครที่กดตอนนี้ซื้อแก้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนตามที่มีอยู่ในตะกร้าเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองคืนนี้จะให้พี่เป๊กเซ็นให้ครบทุกแก้วเลยกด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 เลย
ก็จะได้ลายเซ็นพี่เป๊กหมดเลย
พี่ไม่ใช่นะ
กดเลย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 
โปรเมียหาย
ฮะ
โปรเมียหาย
ใครนะ
ขอโปรเมียหาย
ขอโปรเมียหาย
เดี๋ยวก็โดนดีหรอก
ไอ้หนู เริ่ม
เมียพ่อมึงหายเปล่า
ไม่เวลาเขาบอกว่าให้พี่ธัญญามีแฟนใหม่พ่อรู้สึกไง
โอ้แรง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ได้ยังไงโดนแล้วหนึ่ง
พี่โตเขานั่งกันมาชั่วโมงกว่าเขาไม่พูดเรื่องนี้นะ
ไอ้แม่ถ้ากูแดกไปมากกว่านี้มึงตายนะเนี่ย
เอามึงทิ้งเลยเอ้ยไม่ได้
โดนแล้วหนึ่ง
อุ้ย
โดนเล่น
ของจริงอ่ะพี่อันดู
เขาชอบ อยากรู้ไหมล่ะ
ได้ไงสมใจอยากแล้ว
ถามอีกทีแล้วโดนอีกที
ดังปัก
อยู่เฉยๆดีกว่า
ดังปัก
อันนี้
อยากนะอยากนะยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะ
พี่เป็ดขี้เล่เห็นปะ
พี่เป๊ก
เดี๋ยวมึงอย่าอ่านพวกนี้เดี๋ยวขอร้อง
เออ
เดี๋ยวหลุดปิวเดี๋ยวพี่ด่ากลับไปปิว
อ่าน
บอกว่าเซ็นแก้วโชว์ได้ไหม
แก้วหนูเลย
ได้
ซื้อกดก่อนดิ
กดก่อน
ไม่เขาอยากดูลายเซ็นคุณไง
อยากเห็นลายเซ็น
อยากเห็นลายเซ็น
แอนโชว์ดิ
นี่ไง
อันนี้เซ็นตอนกี่โมง
อันนี้
ตอนนี้
เซ็นตอนเมื่อกี้ เนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยอยากเห็นลายเซ็นจริงป่ะเขาจะเซ็นให้แก้วเห็นไม่เห็นเป็นบุญเลยนะ
พี่เป๊กสุดหล่อ ต้องการอะไร
กูรู้ตัวเอง
หล่อไหม
โอเค
เฮ้ยเอาจริงๆนี่นะดาราแบบในสมัยยุคเข็มพี่โตด้วยกันมานะขึ้นหน้าหนึ่งนี่เลยนี่เซกทุกคนพี่โดมก็ว่าพี่โดมเหอะใช่เขาเคยพูด
คือ2,000 กว่าคนแต่ว่ากดตะกร้ากันหน่อย ขายของมาขายของด้วย
ไม่ได้ขายผัก
ไม่ได้มาโดนตบเฉย
ๆจะลองถามอีกทีดิถามไหม
ๆไม่เอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วขายของบะหมี่มาเฟียค่ะแก้วจ้ะแล้วก็กาแฟสีเรสค่ะ อะไรนะวิตามินซีจ้ะ
ถูกต้อง
ก่อนเดินตะกร้าจ้ะ
แก้วด้วยนะเข็ม
นะจ๊ะ
1.2 ลิตร
ลิตร
1.2 ลิตร
พี่ครับถ้าลิ้นจะรัวขนาดนี้
อันนี้เอาไว้ทำไมพี่
ไม่เม้นอันอื่นแล้วนะจ๊ะ
ไม่เม้นนะลูกไม่เม้นนะ
ทำไมวันนี้มันถึงเป็น
ขอแบบ
อันนี้เดี๋ยวจะเฮ้ยอย่าถามเยอะเดี๋ยวแถวนี้จะโดนเขาจะปะ
ไม่
ไม่อันนี้เขาถามว่าทำไมเป็นเป๊กแอนแมน
และชื่อฉันไปไหน
เข็ม
เกสเกสเข็มเกสเกสคนสวย
พูดตอบดิ
อ่ะ
แต่คำถามก็อะไร
ดูแล้วอ่ะ
แอนสเปกแมน
ไม่พี่จะทำแบบ
เป็นช่องที่เกี่ยวกับของกิน
ใช่
แล้วก็ของใช้ของกินของใช้
จริงๆก็คือ
ของใช้ในครัวอะไรแบบนี้
ยกมือขวาในสภาขอพูดขอยก
ถามไงว่าพี่
ไม่ขอยกมือขวา
ระวังเมา
จริงๆผมอธิบายอย่างนี้ครับ
ขอพูดกูขอพูด
พี่พูดอ่ะพี่พูดพี่รู้พี่พูดเลย
โอเคช่องนี้นะจะเป็นช่องที่แบบใช้แบบของกินกับของใช้ถ้าของใช้เนี่ยผู้ชายก็เข้าได้แต่ถ้าของใช้เข็มก็เข้าได้
ไม่จริงๆอย่างนี้จะบอกงี้คือเรามีไลฟ์ใหญ่นะครับไลฟ์ใหญ่ก็คือมีพี่เป๊กพี่ธัญญามีผมมีพี่อ้นเนาะแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยถ้าพี่แมนมาก็สลับกันมาแล้วคราวนี้ก็จะมีแยกนะครับเป็นผู้หญิงก็คือพี่ ธัญญากับพี่อ้นนะครับแล้วก็จะมีพี่โป้งด้วยแต่คราวนี้ ของเราเนี่ยบอยๆเรียกว่าบอยๆก็คือมีพี่เป๊กพี่แมนผมนะครับแต่ก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ใน RPM ด้วยกันก็คือจะวนเวียนมา
เรียกอยู่ใน RPM เรียกอยู่ว่าในเองตระกูลด้วยอยู่ในหัวใจพี่เป๊กอ่ะ
โอ้โอเคประมาณนี้นะครับอ่ะย้อนมานี่เลย บะหมี่มาเฟียในตะกร้ามี
ไม่แต่อันนี้ผมเห็นมีคนอยากได้เยอะมากนะแก้วแล้วก็มีแต่คนบอกว่าแก้วเนี่ยจะได้ลายเซ็นพี่เป๊กไหมบอกได้เลยว่าได้
ได้
ถ้าใครอยากได้แก้วที่มีลายเซ็นพี่เป๊กกดในตะกร้าแล้วพิมพ์มาเลยว่าขอลายเซ็นด้วยถูกไหมคะ ต้องเขียนมาด้วยถูกไหมต้องโน้ตไว้ว่าขอลายเซ็นด้วยเดี๋ยวพี่เป๊กจะเซ็นให้
ครับเดี๋ยวรับผิดชอบให้รับผิดชอบให้จริงๆวันนี้ใครซื้อแก้วพี่เป๊กนะครับพี่เป๊กเซ็นให้ทุกใบเลย
เฮ้ยถ้าจะให้ดี
เดี๋ยวเราไปเริ่ม
ให้พี่เป๊กเซ็นเนี่ยแล้วเขียนชื่อตัวเองมาด้วยว่าเซ็นชื่อว่าอะไร
ไปเริ่มนู่น
แอโด
อ๋ออันนี้ก่อนโอเคได้
ตรงเนี้ย
แล้วเดี๋ยวกระทะค่อยไปเดี๋ยวเปลี่ยน location
เพราะว่า
จะได้ไม่ ได้สบายๆอ่ะกดกันหรือยัง
พี่ยาได้ไหม
ดูไม่ค่อยสบาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณโอ้โหเป็นไงบอลไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับ30,000 คนที่ดูอยู่
30,000 คน
33,000 คน330,000 คน
ส่งให้เข็มไม่ต้องส่งค่ะ เข็มโยซอนย่าต้องมาเดี๋ยวก็พอแล้ว
กระต่ายสงสารน้องกระต่ายมากกว่านั้น
อะไรนะ
น้องกระต่ายน้องร้องเพลงลูกทุ่ง
ทำไมอ่ะ
นางแทบไม่หายใจเลยเพราะตื่นเต้นด้วยแล้วนั่งกันอยู่ตรงนั้นคือพี่เป๊กอยู่กับผม
ปกติ599
โอ้ขึ้นไม่หยุดเลยนะคนกดแก้วเยอะไหมพี่ถามจริงอ่ะอยากรู้จังเลย
ว่าห้าใบ
คืออย่างนี้ครับกดแก้วเนี่ยเอาจริงๆนะผมเอาแก้วเนี้ยติดรถไว้เวลาผมไปเที่ยวหรือผมไปร้านอาหารหรือร้านอะไรก็แล้วแต่ผมจะพกแก้วนี้เข้าไปเหตุผลคืออะไรรู้ไหมครับแก้วอ่ะ เวลาน้ำแข็งมันละลายอ่ะมันเปื้อนโต๊ะแล้วผมเป็นคนที่ดื่มแล้วชอบความสะอาดมันเช็ด มันรำคาญจริงๆผมก็เลยเลือกที่ว่าขอแห้งๆเพราะหมดทิชชู่เกือบหมดโลนะพี่เคยนั่งดื่มคืนนึงไหมทิชชู่หมดโลอ่ะเช็ดเช็ดเช็ดอยู่นั่นนะ สั่งเลยพร้อมเลยเชน เดี๋ยว
กดเลยค่ะพร้อมลายเซ็นค่ะอุ้ยนี่เหลืออีก10,000เดียวเนี่ย400,000แล้วจ้า
10,000อีก10,000
มา
เอ้ยเนี่ยมา
มาละมา สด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 
คุณจะให้เซ็นแก้วคุณใช่ไหม
มือกูยิ่งสั่นอยู่
ยังไม่นิ่ง
จับให้จับให้ นี่
ตรงไหนน้องตรงไหนน้อง
เอาตรงที่มันดี
เอาตรงที่
เอาตรงนี้
หลบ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 
ได้เลย
สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยนะครับรับประทานอาหารก่อนนะครับแล้วก็นั่งสบายตามอารมณ์ enjoy นะ enjoy
เหมือนบ้าน
ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าทางนี้ก็ไม่รีบ
เหลืออีก100ได้400,000
เอามาขอดูหน่อยขอดู400,000หน่อยแล้วขอดู400,000หน่อย
ก่อนเอาขออะไรก็ได้กดก่อน
มา
ต้องกด
อ๋อมันสีเงิน
อ๋อเรียกพี่เรียกแขกก่อนเรียกแขกก่อน
สีเงิน
เส้นหัวใจ
มันสีเงินอย่างนี้ดีนะ
ก็ดู อันนี้ดีนี่
เอาสั่งเสื้อก็เซ็นให้ด้วย
เสื้อ
ไหน
กดเสื้อได้นะใครสั่งเสื้อเซ็นให้ด้วยนะ เสื้อจาก 1,200 เหลือ 799
กดเลยกดเลยกดเลย
เสื้อค่ะ
กดเลย กดเลย
อุ้ยสวย
หนูเหรอ หนูค่ะแป๊บนึงขอวางแก้วแป๊บนึงทุกคนใจเย็นเดี๋ยวทำ
อะไรนะ อะไรนะมันคืออะไรอ่ะ
ซักก็หลุดไอสัตว์
ไม่หลุดครับ
ไม่ปากกานี้ไม่หลุดเห็นไหม
ไม่หลุดพี่มันเป็นปากกาเลคเชอร์เซนเซอร์โอ้โห
เธอต้องลงอีกนั่งลงย่ออีก
อย่าตีตูดค่ะ โอ๊ยขึ้นเลยเนี่ย
ไม่ตอนเนี้ยหัว
ตรงนี้นะ
จริงจริงถ้าลงกว่านี้หัวจะมุดเข้าไปได้อยู่แล้ว
ฝาเหรอ
ได้ไหม
ฮะ
นี่
ฝาปากกา
อยู่นี่อยู่นี่
ปากกาไม่รู้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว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 
ขอรู้นะทุกคน
โอ้ยช่างใจร้ายใจดำนั่นเหลืออยู่100เดียวไม่กดนะ
เออโอ้กดให้หน่อยสิครับ
10,000 10,000
อ้าว
หมื่น
ไม่นี่ไง
แม่พูดผิดนะ
เหลือ100เดียวสี่
กดให้หน่อยสิครับ นี่นะ ถ้าใครสั่งตอนนี้นะครับ พร้อมลายเซ็นพี่เป๊กเลยนะครับ เสื้อด้วยนะ
ลายเซ็น
เสื้อด้วย เสื้อด้วย กดหน่อยสิกดหน่อยสิ
ขอร้องล่ะ
เพื่อสวนหลังบ้านของพวกเรา
อ่ะเหลืออีก40วินาทีสุดท้าย
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์โต๊ะหน่อย
อืม
เคลียร์โต๊ะเอาผัดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมีชิมลางก่อนชิมลางชิมลาง
โอเค
รางอะไรอ่ะ
รางรถไฟ
สายอะไร
แก้วไปคุณพี่
สายมรณะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่มีที่วาง
อ่ะ
ไม่เอาแก้วเอาอะไรไปให้หมดเลย
สุดสวยลูก
โอ้ย
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณภรรยาที่น่ารักของผมเนาะขอบคุณมากขอบคุณ
กีฬา
ขอบคุณ
ส้มไปไหนเนี่ย
ครับ
ช่วยหน่อยดิ
ระบัดไส้
เฮ้ย
ส้ม